ซิโมเน่ อินซากิรับคุมอัลฮิลาลด้วยค่าจ้างชวนอิจฉา แต่เขาไม่ใช่กุนซือที่รับทรัพย์มากที่สุด ในที่สุดซิโมเน่ อินซากิกุนซือชาวอิตาเลียนก็ตัดสินใจอำลาอินเตอร์มิลาน ย้ายไปกุมบังเหียนอัลฮิลาลทีมเงินหนาของลีกซาอุดิอาระเบีย ไม่ต้องสงสัยเลยล่ะค่ะว่าพวกเขาจ่ายอย่างงามให้อินซากิ แต่คำถามคือนายใหญ่คนใหม่ของอัลฮิลาลขึ้นชั้นเป็นโค้ชลูกหนังที่ได้ค่าแรงสูงที่สุดในโลกหรือเปล่า ตอบได้เลยว่าไม่ แต่ก็ใกล้เคียง 10 อันดับผู้จัดการทีมที่ได้ค่าแรงสูงที่สุดในปี 2025 อันดับที่ 10 คาร์โล อันเชลติจากบราซิล ค่าตัวอยู่ที่ 8.4 ล้านปอนด์ อันดับที่ 9 โชเซ่ มูรินโญ่จากเฟเนบาเช่ค่าตัวอยู่ที่ 9.2 ล้านปอนด์ อันดับที่ 8 มาเทียส ยายเซนจากอัลอาลีค่าตัวอยู่ที่ 9.6 ล้านปอนด์ อันดับที่ 7 หลุยส์ เอนริเก้จากเปแอสเชค่าตัวอยู่ที่ 9.6 ล้านปอนด์ อันดับที่ 6 เดวิด มอยส์จากเอเวอร์ตันค่าตัวอยู่ที่ 12.5 ล้านปอนด์ อันดับที่ 5 สเตฟานโน ปิโอลีจากอัลนาเซอร์ค่าตัวอยู่ที่ 15.5 ล้านปอนด์ อันดับที่ 4 มิเกล อาร์เตต้าจากอาร์เซนอลค่าตัวอยู่ที่ 15.6 ล้านปอนด์ อันดับที่ 3 เป๊ป กวาดิโอลาจากแมนซิตี้ค่าตัวอยู่ที่ 20.7 ล้านปอนด์ อันดับที่ 2 ซิโมเน่ อินซากิจากอัลฮิลาลค่าตัวอยู่ที่ 21.8 ล้านปอนด์ และอันดับที่ 1 ดิเอโก ซิเมโอเน่จากแอตเลติโกมาดริดค่าตัวอยู่ที่ 25.9 ล้านปอนด์